สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ได้เงิน เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน เผยสภาพชีวิตเรียม ดาราน้อย ได้ตังค์ใช้เดือนละ เจ็ดร้อย บาท เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องที่ใครหลายคนรู้จักและชื่นชอบมากๆ โดยเฉพาะแฟนเพลงลูกทุ่ง อย่างเรียม ดาราน้อย ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสาม ปี เป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงชาวระยอง อดีตเคยเป็นนักร้องเชียร์รำวงชันเต้ย จากวงดาราน้อย อันโด่งดัง โชภาวาสนาส่ง ได้พบกับราชาเพลงลูกทุ่งสุรพลสมบัติเจริญ ที่ไปเปิดการแสดงแถวบ้านเกิดของเธอ จนเป็นที่มาของเรียม ดาราน้อย ชื่อเสียงโด่งดังคับฟ้าในเวลาต่อมา ทั้งนี้ก่อนที่เธอจะหายหน้าจากวงการเพลงไปนั้น ได้ฝากผลงานเพลงชื่อดังอย่างเช่น ที่รักเรารักกันไม่ได้ และอีกมากมาย โดยเพจบินบรรลือฤทธิ์ได้โพสต์เรื่องราวการช่วยเหลือนักร้องหญิง ซึ่งถือเป็นตำนานอีกคนหนึ่งในวงการเพลง อย่างเรียม ดาราน้อย โพสต์ทางเพจโพสต์ว่า สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเอ่ยถึงชื่อนักร้องหญิงเรียม ดาราน้อย เมื่อปี สองห้าหนึ่งสี่ คงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ เคยฝากผลงานเพลงหลายต่อหลายเพลงที่ฟังแล้วไพเราะจับใจ อย่างเช่น ที่รักเรารักกันไม่ได้ แววเสียงซึง สวรรค์บ้านนา น้ำตาคนชั่ว ที่รักเรารักกันไม่ได้สร้างผลงานให้เธอโด่งดังไปทั่วฟ้าเมืองไทย จนได้รับพระราชทานรางวัลแผ่นเสียงทองคำ เมื่อปี สองห้าหนึ่งสี่ ตอนนั้นเธอโด่งดังมาก แต่ในชีวิตจริงตอนนี้เธอโดนมรสุมเล่นงานอย่างหนัก จนสิ้นเนื้อประดาตัวไม่เหลืออะไรแม้แต่บ้านที่เคยอยู่อาศัย ที่จังหวัดระยอง เธอต้องขายใช้หนี้สินที่เธอได้ลงทุนทำธุรกิจ มาวันนี้เธอก็โดนโรครุมเร้าโดยเฉพาะเรื่องสายตาเธอ ตาเธอกำลังจะบอด เธอผ่าตัดมาแล้วสามครั้ง เธอเป็นต้อหินทั้งสองข้าง แต่เธอต้องรักษาทีละข้าง แต่ตอนโควิดเธอไม่ได้ไปหาหมอเลยไม่มีตังค์ เพราะได้แค่ตังค์ผู้สูงอายุเจ็ดร้อยบาท สามีทำงานรับจ้างไปวันๆ แต่ สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมาก็ไม่มีงาน ทำให้ก่อนโควิดเธอได้อาศัยร้องเพลงบ้าง ตามงานต่างๆได้ค่าจ้างร้องก็ หนึ่งพัน บาท บ้างบางงานก็ ห้าร้อย บาท ตังค์ก็ไม่มีไปหาหมออยู่อย่างลำบาก ห้องที่เช่าทุกวันนี้ก็ได้ญาติของลูกสะใภ้เขาให้อยู่ อยู่ฟรี จึงต้องย้ายมาอยู่ที่สุราษฎร์ธานี เพราะมีที่อยู่ที่นอน ปัจจุบันพี่เรียม ดาราน้อยอายุ เจ็ดสิบสอง ปีแล้ว เธอบอกว่ายินดีรับใช้เรื่องงานร้องเพลง เธอยังอยากร้องเพลงอยู่ จะได้มีค่ารักษาดวงตา ทางนี้ทางด้านบินบรรลือฤทธิ์ได้ช่วยเหลือเรียม ดาราน้อยไปเบื้องต้นโดยมอบเงิน เป็นค่ารักษาดวงตาและค่าใช้จ่ายส่วนตัว สามหมื่น บาท และในทุกวันนี้เราจะพาทุกคนมายนโฉมหน้าและชีวิตปัจจุบันของเธอหลังจากฝ่ามรสุมชีวิตมาได้แล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าเธอชีวิตดีขึ้นมาก และตอนนี้ก็มีงานรวมถึงผลงานเพลงออกมาให้ได้ขับร้องแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ